สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุขุนแฟนคลับแฟนเพลงของหมอลำใจเกินร้อยที่น่ารักทุกท่านนะคะเตยล่าแล้วค่ะแจ้งแล้วแจ้งแล้วกุดท่าลือเตยลาเสร็จแล้วนะคะพร้อม กลับบ้าน มื้อนี้ว่างหนึ่งวันแล้วก็วันที่ 5เล่นอยู่ที่ พ้นทอง101มื้อนี้ว่างมื้อหนึ่ง สิได้พาแม่นุชกลับบ้านเพิ่นจะได้เมื่อบ้านไปทำธุระนะคะ พอดีเลยมาเล่นทางนี้ เขาพระเอกนางเอกเขาสิมีความดีใจว่ากลับบ้าน พักหนึ่งวันนะหยุดพักผ่อน มุมเก่ามุมเดิม เพิ่มเติมคือ เวลาไม่เท่ากัน ป้าคือกอกบอกเถอะลูกยามมื้อเช้า
อุ๊ยยามมื้อเช้ามันก็บ่คือยามมื้อแลงเนาะ
<laughs> อ้ายอ้ายอ้าย จะสว่าเขาเป็นหมาติ ดีใจไหมคะหยุดหนึ่งวันค่ะ
ค่ะได้พักเหนื่อย
ได้เหนื่อยแล้วพักเหนื่อยนอนหนึ่งวันเหรอเอ้านึกว่าพี่โบ อ๋อไม่ใช่พี่โบหรอ อันนี้ยาหยีเหรออ๋ออ๋อคนละคนแต่เหมือนกันเนาะ เฉียวเยอะมากเลยวันนี้
ไม่เห็นไปหาพี่เต้นเลย
กำลังสิได้ไหมโอ้ย
โอ้ยว่ะ
อีหลี
วันนี้ มาดามแดงออกจากทั้งคืนเลยนะคะ ชุดที่เอามาประมาณ ชุดประมาณ25ชุดในกำลังใส่หมดทุกชุดเลยค่ะ เพราะว่าลำเรื่องนี้มีถูกตื่นขึ้นมาอย่างไรก็ได้ยินแต่เสียงไม่แดง
ไม่ยังมาดิ
ลำเรื่องนี้จะออกดู ขัดไพ่ไพ่ไม่ออกสองสาก
ก็นอนเลย
เออ มือนี้คุ้มค่ะเพราะว่าได้ใส่สุดหลาย
คือเห็นเขาขายหนา
ค่าไหนอย่าง
เออคือเห็นเขาขายเจ้าของเนี่ย
มึงลูกไผ่กับยา
ตาย
ซอรอแซ่แหล่ดิ
ย้อนมึงตายล่ะเราเลยมาพาหลินมื้อนี้
<laughs>
ย้อนมึงตายยังมึงเศร้าล่ะ
แล้วไอ้แจ็คนอนมื้อนี้สั่นว่าเออแจ็คสำบาย
ว่าได้แท้มื้อนี้ได้เล่นอ่ะไม่ได้เล่นเรื่องไม่ย้อนว่า
มันนอนมื้อนี้มันนอน
อยากเสียชีวิต
นอนทั้งวันทั้งคืนค่ะ
มื้อนี้มันนอน
นอนทั้งคืนเลย
มื้อนี้มันนอนด้านสั้นขา
<laughs> มีความสุขค่ะ ไปใช้นี่เมื่อวานติ
บ้านไปนอนช้ำๆมื้อแรก
ใช่ค่ะไปค่ะไปค่ะตื่นนั่นล่ะ ตื่นนั่นล่ะไปหาหมอบอกแม่ยามมึงตื่น
เขาอ่ะหมอน่ะแม่แล้วเปิดหมอมึงแรงอยู่แม่ หมอบริสลาน่ะแม่
ฝากไปมันเศร้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ